สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายรัชตาจันทวงศ์ชื่อเล่นชื่อมิก อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่โรงเรียนบ้านแม่เทย จังหวัดลำพูน อายุ 14 ปีครับ ถ้าสมมุติว่า อย่างเช่นค่ะ แบบสมมุติเลยนะถ้าได้คำถามนี้มาก็เนี่ยอย่างที่ถามมาเลย ถ้าโดนชักชวนแบบ เฮ้ย สูบบุหรี่เปล่า ดื่มเหล้าเปล่า เราถ้าเราไม่ชอบเราปฏิเสธไปแบบ สมมติว่าเพื่อนนะ เราไม่อยากเสียเพื่อน หรือว่าไงเราก็เราคิดไปในแบบของเราอะ ไม่อะ ไม่สูบ ไม่ดื่ม ไม่ชอบ ถ้าถามไปงี้ กลัวเสียเพื่อนไหม เรามันไม่ใช่ มันเป็นคำตอบที่ไม่ใช่เรื่องว่าเสียเพื่อนหรือเปล่า แค่นั้นเองเราต้องเลือกตอบเราต้องเลือก ในแบบของเราเอง แล้ว ส่วนคำถามที่ว่าเราจะหลีกเลี่ยง สิ่งเสพติดพวก ยาบุหรี่ หรือของมึนเมาเครื่องดื่มอย่างพวกเหล้า เบียร์ ก็ อันนี้มันอยู่ที่ตัวเราเอง ทั้งหมดเลย คือ สมมุติว่า คุณ เป็นคนไม่ชอบ การ สังสรรค์กันแบบ ดื่มเมาอะไรกันก็ ไม่ต้องดื่มมันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราเองนะ แล้ว ก็ถามว่า เราไม่ดื่มเนี่ยเราต่างจากคนอื่นที่แบบเพื่อนเราดื่มหรือ อย่างเช่น เราเป็นคนอย่างที่บอกไป ไม่ชอบพวก สุราของมึนเมาบุหรี่อะไรอย่างนี้ แล้วเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยเขา สังสรรค์กัน เราต่างจากพวกนั้น ก็ไม่ได้แปลว่า เราจะ ไม่มีเพื่อนเราจะคบใครไม่ได้ไม่ใช่ มันเลือกคบกันได้นะ ก็ถ้าเรามีเพื่อนสูบบุหรี่ เราก็ ไม่ได้ต้องไปสนใจตรงที่ว่าเขาสูบหรือไม่สูบมันอยู่ที่ว่าเขาเลือกเอง เราเลือกไม่สูบเราก็ไม่สูบเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ ไปละเล่นเกมต่อ <laughs>